เหรียญ10บาทนะครับ10บาท24ปี2546นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิป ความรู้ใหม่ๆมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ สภาพผ่านการใช้นะครับ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ